มันเป็นงูขนาดใหญ่ มีลวดลายคล้ายกับงูจงอาง ซึ่งนั่นทำให้หลายคนหวาดกลัว แต่รู้หรือไม่ครับ ว่างูชนิดนี้ไม่มีพิษ งูชนิดนี้คืองูสิงหางดำ หรือเรียกอีกชื่อว่างูสิงดง งูสิงดงเป็นงูที่อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณ ตั้งแต่ที่ราบไปจนถึงบนภูเขาที่มีความสูงไม่เกิน 1,500 เมตร จากระดับน้ำทะเล แต่ก็มีบางครั้งที่มันออกมาหากินตามชายป่าใกล้แหล่งชุมชน งูสิงดงเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวัน อาหารของมันได้แก่
หนูนกที่อาศัยตามพื้น กบและสัตว์เลื้อยคลาน รวมถึงงูที่มีขนาดเล็กกว่ามัน
เมื่อพูดถึงขนาด งูสิงดำมีขนาดเมื่อโตเต็มที่สามารถยาวได้ถึง 3 เมตร โดยจะมีแถบสีเหลืองพาดตามลำตัว และค่อยๆ กว้างขึ้นเมื่อใกล้ถึงหาง จุดเด่นอีกอย่างของงูชนิดนี้ก็คือ หลังของมันจะเป็นสันนูนขึ้นมาสามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน พวกมันขยายพันธุ์โดยการออกลูกเป็นไข่ โดยจะวางไข่ครั้งละประมาณ 10 ฟอง ในอนาคต อาจพบเจองูชนิดนี้ได้ยากขึ้น หรืออาจสูญพันธุ์เนื่องจากงูสิงดง หรืองูสิงหางดำนี้เป็นงูไม่มีพิษที่มีขนาดใหญ่ คนจึงนิยมล่าเพื่อนำมาทำอาหาร เหมือนงูสิงชนิดอื่นๆ
Subscribe now.
งูสิงเป็นงูที่พบบ่อยตามบ้านเรือนผู้คน บางคนเรียกงูเห่าตะลาน เนื่องจากรูปร่างของมันคล้ายงูเห่า โดยเมื่อถูกรุกรานมักจะขู่ฟ่อเหมือนงูเห่า งูสิงเป็นงูขนาดกลาง ยาวประมาณ 1 เมตร หัวและลำตัวสีเทา น้ำตาลเทา ดูคล้ายงูเห่าแต่ไม่มีแม่เบี้ย งูสิงเป็นงูไม่มีพิษ งูสิงมักอาศัยและหากินตามพื้นดินพงหญ้า ออกหากินในเวลากลางวัน อาหารของงูสิงได้แก่ หนูกบและกิ้งก่าที่อาศัยอยู่ตามไร่นาในประเทศไทยพบได้ในพื้นที่เกษตรกรรม ป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ ป่าดิบแล้ง งูสิงได้ชื่อว่าเป็นงูที่มีเนื้ออร่อย จึงมักถูกล่าเพื่อนำมาเป็นอาหาร ในพื้นที่ชนบทของประเทศ โดยงูสิงพบแพร่กระจายในทุกภาคทั่วประเทศไทย
ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ